ตอนอยู่ป .หก จำได้ว่ามารีญาเขียนใน box ใน health class ค่ะมารีญาก็ถามว่ากิกี้มีกี่รู คุณครูก็บอกว่าโอ้กิกี้มีแค่รูเดียวนะ เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ถูกตอบคำถามที่เราอยากรู้ เพราะว่ามันมีหลายอย่างตรงนั้นมันมีแค่รูเดียวจริงๆหรอ การเข้าถึงองค์ความรู้ของกิกี้ค่ะ มันทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเราต้องดูแลเขายังไง อยากให้ผู้หญิงทุกคนแบบกล้าที่จะเอากระจกมาดูกิกี้ของตัวเอง อันนี้เป็นอันดับแรกเลย เราสามารถใช้นิ้วของเรานะเช็คทั้งในเรื่องสัมผัส ทั้งในเรื่องกลิ่น ทั้งในเรื่องของ feeling ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าร่างกายเรานี่แหละสามารถบ่งบอกเราได้ว่ามันมีปัญหาไหม หรือว่ามันโอเคไหม แล้วก็ให้เราเข้าใจค่ะว่ากิกี้ของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับกิกี้คนอื่น เพราะฉะนั้นแบบ รักกิกี้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน ความรู้สึกที่ได้รับรางวัล KiKiAcademy นะคะเอ่อตอนแรกช็อกค่ะ ว่ามีรางวัลอันนี้ด้วย แต่ว่ารู้สึกดีใจมากค่ะ ที่มีรางวัลสาขานี้ มันทำให้มันเป็นเรื่อง positive เหมือนเชิญชวนให้เราพูดถึงเรื่องกิกี้ได้ในสังคมไทยมารีญาอยากส่งต่อความมั่นใจให้เรื่องกิกี้เป็นเรื่องคุยกันได้ KIKI Voice for Change Awards รางวัลแด่ทุกกิกี้และชีทุกคน